กับกับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมเสรี สุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ ก็ขอบคุณ ท่านสมาชิก วุฒิสภา ทั้งแปดท่านถือว่าเป็นตัวแทน ของสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ในการเสนอความเห็น เกี่ยวกับรายงานของคณะกรรมาธิการ ที่เสนอ ในเรื่องผลกระทบของนโยบายหาเสียงเชิงประชานิยมของพรรคการเมืองไทยฉบับนี้นะครับ ก็มีหลายๆครั้งที่เราเสนอไปแล้ว ก็มักจะถูกท้วงติงจาก ฝ่ายการเมือง ว่าเราไม่เคย ลงสมัครรับเลือกตั้ง เสนออะไรไป ก็คงจะรู้ไม่จริงนะครับ ก็ต้องกราบเรียน เพื่อทำความเข้าใจ ให้บรรดานักการเมืองเข้าใจก่อนว่า ในการทำรายงานฉบับนี้มีผมเป็นประธานกรรมาธิการนั้น ผมก็เคย ลงเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว เคยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมาแล้ว เคยลงเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ที่เลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็คงจะมีประสบการณ์อยู่บ้าง เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ที่ ผ่านๆมา ในการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังกล่าว แต่ใน แต่ในข้อเสนอของกรรมาธิการ ที่เสนอมานี้ ทางท่านประธานอนุกรรมาธิการท่านกำพล และคณะเห็นว่า นโยบายหาเสียง ที่ ที่ผ่านผ่านมานั้น เป็นปัญหากับบ้านเมือง และเป็นเรื่องสำคัญ ที่อันตราย อย่างท่านถวิลพูดถึง ในนโยบาย ที่ หาเสียงกัน ช่วงก่อนๆก็ ไม่ได้มีกติกาอะไรกันมาก ก็จะหาเสียงกันแบบ ใช้งบประมาณ จำนวนมาก ที่กระทบกับการเงินการคลัง แล้วหลายเรื่องก็ทำไม่ได้ บางเรื่องทำได้ แต่ใช้เงินเยอะ ดังนั้นเนี่ยนะครับท่านสังเกตได้ว่า ในรัฐธรรมนูญ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ตอนนั้นผมก็เป็นสสร ร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งสองฉบับ ก็ไม่ได้ กำหนด ที่จะ มีกติกาอะไรที่เคร่งครัด กับการกำหนดนโยบายหาเสียง จนกระทั่งมีนโยบายที่ใช้งบประมาณกระทบกับการเงินการคลัง ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะครับ เห็นปัญหาในเรื่องเหล่านี้ จึงได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ใน หมวดกอไก่ ในส่วนกอไก่วงเล็บสามวงเล็บสาม ที่ให้ความสำคัญว่าไอ้นโยบายอะไรต่างๆเนี่ยครับ ต้องมีกลไกกำหนดความรับผิดชอบของพรรคการเมือง ในการประกาศโฆษณา นโยบายที่ ต้องวิเคราะห์ผลกระทบความคุ้มค่า ความเสี่ยงอย่างรอบด้าน นี่คือ กติกา แนวทางที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ เพื่อไม่ให้เกิดแนวนโยบายหาเสียง ที่เป็นประชานิยม และก็มีผลกระทบกับการเงินการคลังของประเทศ แล้วในที่สุดแล้วก็ยังไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้ กลายเป็นเรื่องของการหลอกลวงประชาชน เพื่อให้ได้คะแนนเสียง ดังนั้น ในรัฐธรรมนูญที่บัญญัติในเรื่องเหล่านี้ไว้ จึงเป็นเรื่องสำคัญ ของการกำหนดนโยบายหาเสียง แต่จนแล้วจนรอดนะท่านประธานครับ ในการเลือกตั้งแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะพรรคการเมือง หรือนักการเมืองเอง ก็ต้องการชนะเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นกลยุทธ์วิธีการต่างๆ ก็จะถูกนำมาเสนอ เพื่อจะให้ได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน ในการ เสนอแนวทางที่จะได้คะแนนดังกล่าว จะเห็นได้ว่า มีกฎหมาย ได้กำหนด แนวทางเอาไว้ ในการห้ามการกระทำ บางอย่างเพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ อย่างเช่นว่า กฎหมายเลือกตั้งสส กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญบัญญัติว่า ในการหาเสียงนั้น ห้ามสัญญาว่าจะให้ เพื่อจะ ไม่ให้เกิดการผิดกฎหมายเกิดขึ้น แต่เวลานักการเมืองหาเสียง ก็ไปสัญญาว่าจะให้ อย่างเช่น ตัวอย่าง ของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต แล้วเป็นการแจกเงิน จำนวนมาก เป็นงบประมาณถึง ห้าแสนล้านบาท ในเรื่องเหล่านี้ หน่วยงานที่รับผิดชอบคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะต้อง ตรวจสอบ กำหนดแนวทางวิธีการไม่ให้ผิดกฎหมายเกิดขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับอีกว่า กกต.เอง ก็ไปบอกว่าเป็นนโยบาย สามารถทำได้ ปัญหาก็กลับมาที่กกต.อีก ถ้ากกต.บอกว่าไม่ได้ มินเม ต่อการผิดกฎหมาย กระทบการเงินการคลัง นโยบายเหล่านี้ มีปัญหา กับการเลือกตั้ง พรรคการเมืองเขาก็จะไม่นำมาใช้ แต่ปรากฏว่า กกต.ก็ไปวาง กฎเกณฑ์เอาไว้แบบนี้ พอกกต.บอกทำได้ ถูกเสียงคัดค้านมากมาย ว่ามันมีปัญหา แล้วก็อาจจะทุจริต เกิดขึ้นได้อีก กกต.เลยขาดความน่าเชื่อถือ ปัญหาว่า พอกกต.ขาดความน่าเชื่อถือ ก็ไปบอกว่าเลือกคนเหล่านี้ไปได้อย่างไร ขาดความกล้าหาญ อย่างที่ท่านวงสยามพูดถึง ไม่เด็ดขาด ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าวางแนวทางที่ถูกต้องเพื่อให้พรรคการเมืองปฏิบัติหรือนักการเมืองนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องได้ ก็เป็นปัญหา ว่าไปเลือกกกต.มาได้อย่างไร แต่จริงๆไปโทษกกต.อย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องเลือกคนเลือกต้องโทษคนเลือกกกต.ก็มาจากวุฒิสภานี่แหละ ไปเลือกอย่างนี้มาได้ยังไง วุฒิสภาก็บอกว่าก็เลือก ก็เพราะว่ากรรมการสรรหา เขาเลือกมาให้แล้วจะทำยังไงได้ ตัวเลือกมีแค่นี้สวก็ต้องเลือกแค่นี้ เอาก็ ความรับผิดชอบก็ไปกรรมการสรรหาอีก ไปไปมามา หาคนรับผิดชอบไม่ได้ บ้านเมืองนี้ ก็ต้องโยนกันไปโยนกันมา ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ การเมืองบ้านเรามันก็จะไม่พัฒนาอย่างที่เราต้องการ การเมือง ที่มีการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา การเลือกตั้ง ที่บอกว่าต้องสุจริตและเที่ยงธรรม จะต้องหาคนดี มาเป็นตัวแทนประชาชน คนไม่ดี เหยียบบันไดสภาไม่ได้ ก็ใช้แต่กกต.ชุดก่อนๆ ชุดหลังๆนี่ ก็ไม่มีความกล้าหาญที่จะทำให้มันถูกต้อง ก็คงต้องรอให้กกต.พ้นหน้าที่กันไป หรือกกต.อาจจะต้องรับผิดชอบในทางกฎหมาย ก็ขึ้นอยู่กับ การกระทำที่ทำไปแล้ว แต่ผลที่ออกมาความเสียหายเกิดขึ้น เราได้นักการเมืองเราได้สส ที่ทำผิดกฎหมาย มากมายเข้ามาอยู่ในสภา ผมก็พยายามพูดอยู่เสมอ ว่าการเมืองไทยนี่มันก็แปลก เราเลือกตั้ง ได้คนทำผิดกฎหมายมามากมาย แต่คนทำผิดกฎหมาย มาออกกฎหมายบังคับประชาชน มันก็เป็นเรื่องแปลก ที่เราปล่อยให้ คนทำผิดกฎหมายมาออกกฎหมาย ดังนั้น ในยุคต่อๆไป ก็หวังว่า การเมืองที่ใช้ นโยบาย ประชานิยม เปลี่ยนเป็นนโยบาย กระแสนิยม อย่างที่คุณหมอเฉลิมชัยพูดถึง ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ มันก็จะทำให้การใช้เงินใช้งบประมาณ ไม่กระทบ กับประเทศไม่กระทบกับบ้านเมือง ดังนั้นในส่วนที่กรรมาธิการท่านได้ เสนอความเห็นมาทั้งหลายทั้งปวงนั้น ล้วนเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ของกรรมาธิการ ที่ได้ทำ แนวทาง ของรายงานเพื่อให้เกิดภาพที่ชัดเจน ในการที่จะให้เกิดการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรม และต้องขอบคุณท่านอาจารย์บุญส่งไข่เกต ที่เสนอว่ารายงานฉบับนี้ ควรจะใช้คำว่าต้อง มากกว่าคำว่าควร นะครับผมก็ ขอนำไปปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆ ถึงรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ใช้คำว่าควร แต่ไปสังเกตได้ว่า นโยบายต่างๆ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ ตอนนั้นผมเป็นรองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ ได้เปลี่ยนข้อความเป็นต้อง ทั้งนั้น นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ใช้คำว่าต้อง ดังนั้น รายงานฉบับนี้ก็อย่างที่ว่าแหละครับ คนเสนอ ก็ยังไม่ค่อยกล้าหาญ จึงขอ ใช้ความกล้าหาญเปลี่ยนเป็นต้อง นะครับตามที่สมาชิกท่านเสนอ นะครับ ส่วน นโยบายแนวทางต่างๆที่ท่าน สมาชิกวุฒิสภาเสนอมาทั้งแปดท่านนั้น ล้วนเป็นประโยชน์ ทรงคุณค่า ด้วยเหตุด้วยผล และ ไม่ใช่ข้อเสนอ ที่ คนไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ แต่เป็นเรื่องที่ท่านเสนอมา อย่างมีความรู้และมีประสบการณ์ เพราะว่าท่าน ที่เป็นตำรวจเก่า พลตำรวจโทสานิต ก็เคยทำคดีเลือกตั้งมานะครับ ไม่เคยลงเลือกตั้ง แต่จับแต่คนเลือกตั้ง นะฮะก็น่าจะใช้ประโยชน์ กับ รายงานฉบับนี้ได้ นะฮะส่วนท่านทวิน นะครับท่านทวินก็เสนอแนวทาง ว่ารายงานฉบับนี้เป็นรายงานที่ให้เห็นถึงว่าถ้าปล่อยไปแล้วจะเกิดอันตรายกับบ้านเมือง นะครับก็เราก็จะปรับปรุงในสิ่งที่ ท่านได้เสนอมา ไม่ว่าท่านวงสยามท่านอาจารย์ทรงเดช นะท่านนายแพทย์เฉลิมชัย นะครับ แล้วท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนคุณหมอเจตท่านอาจารย์บุญส่ง ได้เสนอแนวทางมาทั้งหมดนี้ กรรมาธิการขอรับมาปรับปรุงแก้ไข และถ้าหากว่าที่ประชุมแห่งนี้ไม่ขัดข้อง กับรายงานฉบับนี้ก็กราบเรียนท่านประธาน ว่าขอให้ส่งรายงานฉบับนี้ ไปยังรัฐบาล ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ไปยังศาลยุติธรรมแผนกคดีเลือกตั้ง ทุกชั้นศาล ส่งกกต.ปปช.สตง.แล้วก็ ไปผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับก็จะได้เป็นข้อมูล ในการที่จะช่วยกันในหลายๆฝ่าย เพื่อให้รายงานฉบับนี้ เป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนาการเมือง ให้เป็นการเมือง ที่สามารถจะสร้างสรรค์ บ้านเมืองให้ดีขึ้น ให้ได้ตัวแทนประชาชน ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน โดย มีแนวนโยบายหาเสียง แม้ว่าจะเป็นในเชิงประชานิยม ของแต่ละพรรคการเมือง ก็จะต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเมือง และพี่น้องประชาชน ขอบพระคุณท่านประธานครับ